บอลไทยมันจะพัฒนาได้จริงหรือเปล่า
อืม อืม
เออ
พอไปแพ้ก็เอ้ยเอ้ยพอตัวบอลไทยต้อง
เหรอ
ก้าวข้ามอาเซียนอย่าไปคิด
อืม
เฮ้ยอย่าไปคิดว่ามันต้องเป็นก้าวข้ามอาเซียนนะผมจะมองอย่างนี้ว่าเฮ้ย อาเซียนอ่ะมันต้องดึงกันไปเว้ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องข้ามใครคนใดคนหนึ่ง ดูอย่างอินโดนีเซียเขาดึงตัวโอเคแหละในยุโรปอะไรก็ว่าไปผมว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยอ่ะให้เขาเก่งไปเลย
อืม
เราจะได้เก่งให้ได้เหมือนเขาไง
อืม
มันเป็นการที่สมมติถ้าเราอยู่ในสังคมที่มีแต่คนเก่งๆเราจะไม่เก่งได้ไง
ก็ถูกต้อง
ซึ่งล่าสุดนี่เลยอ่ะ
อ่ะ
ดึงมาอีก2คน
ใช่
ทีมชาติอินโดนีเซีย
ใช่ครับสองคนเนี่ยผมไล่เรียงมานะครับมีมิสฮิลเกิร์สนะครับปราการหลังจากทเวนเต้นะครับ
นี่เพิ่งจะเล่นเกม
โอ้โห กับแมนยู
ยูโรใช่ยูโรป้าลีกนี่ไง
โอ
อัดใค้รอัดใครเนี่ยนี่อินโดนีเซียแล้วนะครับ
โอ้โห
อินโดนีเซียแล้วนะครับ
เขาบอกว่ามีแม่เป็นชาวอินโดนีเซีย
ครับ
พ่อเป็น Dutch people เกิดและเติบโตที่เนเธอร์แลนด์เด็กปั้น
อืม
academy ของทเวนเต้นะครับแต่เต้าขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่อายุ 23 ปี มีค่าตัวประเมินใน Transfer Market 7 ล้านยูโร
อืม
มากสุดในอาเซียน อีกหนึ่งคน
อืม ครับ
เอเลโน ไรเดอร์
ครับ
กองกลางตัวหลักของ PEC SWO ในวัย 23 ปี นะครับ คนเนี้ยค่าตัวประเมิน 6.5 แสนยูโร
อืม
เป็นน้องชายแท้ของทางไทยานี่ไรเดอร์สมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของ AC มิลาน
อืม
6 แสนยูโร โอ้โห
อืมนะ
ก็เป็นหลัก10 10 ล้านอะ
อ่า
30 40 ล้าน
คือเขาเสริมมาเพื่อที่จะเล่นคัดบอลโลกเลยนะแล้วภาพเมื่อกี้คือภาพที่เขา เรียกว่าอะไรอะสาบานตนปะผมไม่แน่ใจเขาใช้คำว่าอะไร
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
ปฏิญาณตนนะ
เออเนี่ยปฏิญาณตนว่าเป็นพลเมือง ของอินโดนีเซีย
ครับ
โอ้โหดูสิ
<laughs>
เขาเอาจริงอ่ะ ของเรามีไหมถ้าเราไปฟุตบอลโลกรอบ88ทีมสุดท้ายที่เราคัดกันไปอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเราไปอ่ะ จูดมาแน่
อ่า
ถูกไหม
มา
ยังมีอีกคนอื่นๆอีก
ครับ
แต่เราไม่ได้ไปไง
<laughs>
โอ้อินโดนีเซียเราไปแข่งเขาตอนนี้เราสู้ได้ปะ
ผมว่าเหนื่อย ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ